นี่นะคะก็จะเป็นถังค่ะทุกคนที่เอาไว้ใช้สำรองน้ำนะคะ ให้กับ ธุรกิจตู้ล้างรถนะคะของเราเพราะว่าตู้นี้นะคะเขาจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำแล้วก็ไฟนะคะอยู่ตลอดเวลาค่ะและสำหรับการล้างรถนะคะในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเอ่อจะเปิดปิดน้ำเนี่ยไม่เป็นเวลานะคะอาจจะทำให้เราเดี๋ยวต้องมีการสำรองในเรื่องของน้ำเอาไว้นะคะนี่ก็จะเป็นสายนะคะแล้วก็ปืนฉีดอย่างดีนะคะทุกคนพร้อมกับตัวสายเติมลมนะคะของเรานะคะเป็นตู้ห้าฟังก์ชันค่ะทุกคนมีระบบฉีดน้ำนะคะฉีดน้ำเติมลมนะคะฉีดโฟมนะคะแล้วก็เป่าลมแล้วก็พร้อมกับตัวก๊อกล้างมือนะคะที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภายในตู้ของเรานะคะที่ใช้ปั๊มนะคะแล้วก็เครื่องคุณภาพ เกรดพรีเมียมอย่างดีนะคะทุกอย่างนะคะมีรับประกันหนึ่งปีนะคะทุกคนช่าง standby พร้อมซ่อมแล้วก็ดูแลเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะถังโฟมเป็นถังหนึ่งร้อยลิตรนะคะทุกคนแล้วก็ในเรื่องระบบของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องระบบไฟต่างๆนะคะเราได้รับการรองรับทุกอย่างนะคะมาจาก หน่วยงานทางภาครัฐเรียบร้อยหมดแล้วทุกกรณีเลยนะคะและในเรื่องของตัวเป่าลมเนี่ยนะคะก็เป็นปืนอย่างดีนะคะฉีดแล้วแห้งสนิทเลยนะคะพร้อมกับตัว สายที่เป็นสายโฟมนะคะทุกคนอันนี้ก็จะถูกออกแบบมาอย่างดีทุกอย่างเลยนะคะนี่จะเป็นทีมงานช่างติดตั้งของเรานะคะที่วันนี้นะคะมาส่ง ตู้นะคะสร้างรายได้ให้กับเรานะคะพร้อมกับตัว อันนี้เป็นตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะคะทุกคนที่เรานะคะก็ติดมาด้วยนะคะที่จะเอาไปส่งที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะนี่นะคะก็อยู่กันที่ เพชรบูรณ์ค่ะทุกคนยังไงนะคะก็เป็นธุรกิจที่ทำแล้วนะคะอันนี้ยังไงก็คืนทุนแล้วก็ได้ตังค์แน่นอนนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงในเรื่องของความเสี่ยงเลยนะคะถ้าเรามั่นใจว่าหมู่บ้านของเราชุมชนของเรานะคะมีคนเยอะนะคะแล้วก็มีวัยรุ่นนะคะหรือว่ามีคนที่ยังใช้รถอยู่เนี่ยยังไงธุรกิจนี้นะคะก็อยู่กับเราได้อีกหลายปีเลยนะคะ